คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับ
มี sixth sense เขาเจอเรื่องเยอะจริงๆเขาเจอเรื่องเยอะเพราะว่าเขาเป็นอาชีพเนี่ยเขาขับ
อืม
รถบรรทุกส่ง
สวัสดีครับวันนี้มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังมีเรื่องจะ มาคุยให้ฟังนะครับ เมื่อหลายวันก่อนมี ทีมงานจากช่อง Workpoint นะครับทีมงานจากช่อง Workpoint เขาโทรมา เขาบอกว่าผมก็เลยถามเขาว่าได้เบอร์มาจากไหนเงี้ยเขาบอกว่า เขาเอาเบอร์มาตาม คนที่ชอบลงโซเชียลแล้วก็เป็นพวกรถบรรทุกอะไรเงี้ยก็อย่างเราก็มีช่อง YouTube เนาะแล้วก็มีช่อง TikTok นะครับเขาก็ เอาเบอร์โทรมาแล้วก็บอกว่าจะ จ้างนะครับ จริงๆเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าจะจ้างหรอกเขาบอกว่ามี คอนเทนต์ที่จะต้องถ่ายเกี่ยวกับเรื่องผีมีเรื่องผีไหมแล้วมีแนะนำใครที่รู้จักเกี่ยวกับเรื่องผีไหมแล้วก็ถาม นู่นนี่นั่นคุยเขาก็บอกว่าขออนุญาตบันทึกเสียงผมก็เล่าไปทั้งหมดจริงๆผมเล่าไป3เรื่องนะครับ
นี้อยู่ โอเคค่ะพี่ เล่าเรื่องได้เลยค่ะพี่
ครับจริงๆผมเนี่ยวิ่งตู้คอนเทนเนอร์อย่างที่บอกก็คือรถเทรลเลอร์นั่นแหละวิ่งครั้งหนึ่งไปเพชรบูรณ์
ค่ะ
แล้วมันจะต้องวิ่งเส้นถนนสระบุรีหล่มสักที่มันจะเรียกว่าช่องเขาขาดมันตีสองรถสวนก็จะไม่มี รถตามมามองก็ไม่มีแต่ไฟมันก็จะสลัวสลัวหน่อย แล้วตีสอง
ค่ะ
ตีสองตีสาม ขึ้นไปจนสุดเขาแล้วเข้าน่าจะเข้าเขตลพบุรี
ค่ะ
ซ้ายมือผมเห็น แต่ว่าผมเป็นคนกลัวผมก็เลยไม่กล้ามองหน้าแต่ผมหันไปเจอเขาก็คือเขาใส่ชุดขาว
ค่ะ
ยืนอยู่ข้างทาง นะลักษณะผู้หญิงที่เจอนะครับก็จะเป็นแบบผู้หญิงยืนอยู่นิ่งๆแล้วก็ใส่ชุดขาวนะครับส่วนใบหน้าไม่กล้ามองเพราะว่ากลัวมากตอนนั้น
ข้างทาง
อืม
มี ผู้หญิงใส่ชุดขาว ซึ่งเดินอยู่ริมทาง เดินคนเดียวมีคนเดินมาได้ยังไงแล้วใส่ชุดขาวเหมือนเอาตรงๆนะขอโทษที่อาจจะคือ
อืม
ศีรษะล้าน
อืม
เหมือนแม่ชีเว้ย
บวช
ถามรายละเอียดเสร็จ ก็เล่าให้เขาฟังหลายหลายอย่างนะครับเขาก็ นัดอีกวันหนึ่งก็เป็นอาทิตย์หนึ่งก็อัดเขาบอกว่าเขาจะบันทึกเสียงไว้นะครับแล้วก็จะไปเอาไปให้พี่หอยเสนาหอยเล่าในรายการบางพรายนะตอนแรกเราก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกแล้วก็รายการบางพรายก็น่าจะเพิ่งเปิดช่องมาไม่นานช่อง YouTube มาไม่นาน ก็ยังคิดว่ามิจฉาชีพ 50-50 นะครับก็ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังก็คือว่าจะมา มาอวดกันแล้วกันไม่เคยได้ไปถ่ายรายการอื่นส่วนมากก็จะถ่ายตัวเองลงเงี้ยแล้วแบบมี ช่องรายการอื่นมาขอถ่ายก็แบบดีใจ ก็เล่าเสร็จเขาก็บันทึกเสียงไปให้พี่เสนาหอยฟังนะครับแล้วเขาก็ไปทำการอัด บันทึกเทปอะไรก็แล้วแต่ของเขาอ่ะแล้วก็อีกวันหนึ่งอีกอาทิตย์สองอาทิตย์แหละเขาก็กลับมา ขอถ่ายเทปนะครับก็ผมก็จะเล่าเหมือนเดิม3เรื่องเหมือนเดิมนะครับแล้วเขาก็ตัดไปแค่เรื่องนึงเรื่องบางส่วนเรื่องของจราบถ้าเป็นไทยผมถามผู้หลักผู้ใหญ่เขาบอกว่าจราบก็คือปีศาจที่ออกเป็นปีศาจเลยจะมีกระสือปอบอะไรมันจะไม่ใช่มันจะหนักรุนแรงหรือน่ากลัวกว่านั่นก็คือจราบเขาสามารถแปลงกายเป็นนู่นเป็นนี่ได้นี่คือความเชื่อของคนแก่นะครับผมเดินทางไปส่งเพื่อนฝนตกพรำๆที่แบบ ลินที่พอขี่มอเตอร์ไซค์ได้นะครับแต่ว่ามันมืดหมดเป็นเส้นทางที่จะไปสุรินทร์จากบุรีรัมย์ไปสุรินทร์แล้วก็พอขี่ไปถนนมันก็จะมีหลุมไฟมันก็จะเห็นเป็นหลุมเป็นน้ำอะไรเงี้ยเราก็หลบไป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 พอหลบไปเจออีกหลุมนึงมีคนแก่เหมือนแกมีตะกร้าหมากหรืออะไรสักอย่างอ่ะแล้วแกก็นั่งอยู่ในตรงหลุมตรงนั้นที่เราสามารถมองเห็นได้ตอนแรกยังไม่คิดอะไรเพื่อนนี่สะกิดแล้วแต่เราก็แบบพูดคนเดียวพำๆเขาไม่ให้ทักนะแต่จริงๆแล้วบอกว่าไอ้ยายมานั่งทำอะไรตรงนี้ก็คือแกก็จะเอามือล้วงกระเป๋าแล้วตาแกก็จะมองที่เราขี่มอเตอร์ไซค์ก็มองตามเนี้ยผมก็ค่อยๆแซงไปแต่แกล้วงหาอะไรสักอย่างนะครับ อันนั้นก็เป็นปริศนาให้หาคำตอบแล้วผมก็กลับมาที่บ้านตอนเช้าก็ถามคนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่านั่นน่ะคือจราบเขาแสดงกายเขาต้องการหรือเขาจะหลอกอาจจะทำให้เราล้มหรือจะทำอะไรก็ได้แต่เท่าที่ผมเห็นเหมือนว่าแกล้วงมือหาอะไรผมก็หาคำตอบว่าแล้วแกจะหาอะไรเขาบอกว่าเหมือนว่าเขาจะต้องการอะไรเงี้ยให้เราไปทำบุญหรือทำอะไรให้อะไรประมาณนี้ครับ
ซึ่งที่เขาล้วงหาคือข้าวต้มมัด
ผมจำได้ว่าน่าจะเป็นข้าวต้มมัดแล้วก็คนเฒ่าคนแก่เขาก็ให้ไปวัดไปทำบุญด้วยข้าวต้มมัดอะไรประมาณนี้ได้ผมชอบลง โซเชียลอยู่แล้วชอบลงช่องอยู่แล้วเพราะว่าผมจะได้โปรโมทช่องผมด้วยโปรโมทบริษัทผมด้วยแล้วก็โปรโมทน้ำยาขัดยางที่ผมขายด้วยนะครับน้ำยาขัดยางดำตาเทวดาเนาะสั่งได้ในตะกร้าที่ TikTok นะนี่ก็ขัดมา 4-5 วันแล้วสภาพ นี่ก็บอกว่าน้ำยาเขาดีจริง นะขัดมาน่าจะโอ้โหวันนี้วันพฤหัส เราขัดตั้งแต่วันอาทิตย์วันเช้าวันจันทร์นะ ก็ยังดำเงางามอย่างนี้แล้วเดี๋ยวนี้มีพกขายใครบุกเรียกก็สามารถ โบกมือทักขวักมือเรียกซื้อได้นะครับ ส่วนถ้าใครไม่สะดวกก็ไปสั่งในตะกร้าต่อๆเนาะ ก็เดี๋ยวพาไปดูรายการนะครับ
เขารู้สึกง่วงก็เลยคิดว่าจะต้องหาพักสักหน่อย ก็เลยขับผ่านเหมือนเป็นค่ายทหารเก่า เหมือนเป็นค่ายทหารเก่าอะไรสัก เสร็จแล้วพอก็เหมือนจะหลับตาเหมือนจะหลับตาแล้วก็ กำลังจะพลอยหลับไป รถสั่นว่ะ รถเริ่มสั่น
เรื่องนี้ชื่อเรื่องจุดพักรถนะครับที่จังหวัดสระแก้วนะครับขาเข้ากรุงเทพนะมันจะมีด่านทหารหลายคนวิ่งก็จะผ่านแหละด่านทหารตรงนั้นจะเป็นจุดที่รถชะลอตัวแล้วพอเราผ่านด่านทหารเข้ามาแล้วก็จะมีจุดจอดได้แล้วผมก็เลือกที่จะจอดข้างทางที่เลยด่านมาหน่อยที่มันจอดได้นะครับพอนอนหลับวูบไปก็จะมีคนมาเคาะ ลุกขึ้นนั่งมาดูก็ไม่มีอะไรก็คิดไปเองไหมนอนไปอีกรอบนึงแล้วก็มีคนมาเคาะอยู่ 2-3 รอบจนสุดท้ายก็ไม่กล้านอนก็ลุกแล้วก็สตาร์ทรถออกมาครับประมาณนี้
ของจริงไม่เอามาดูทั่ว